สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม เอฟ ซี บักหลาน้อย พ่อฮักแม่ฮักบักหลาน้อยมานะชัยเพชรบ้านแพง หรือมานะเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ เช้านี้วันที่ ยี่สิบเอ็ดพี่น้อง เมื่อคืนก็ หลังจากเตยล่าแล้ว
ฝากเงินเป็นต่อ
อยู่ขอนแก่นนะครับเนาะ
พวกจอ
กับพากันเดินทางต่อ
ถูกลง สุปี
มุ่งสู่บ้านโนนสัง
หลังคามุงสังกะสี
ตำบลโนนสังอำเภอโนนสัง
ยามฝนตกมามีแต่มองหัว
จังหวัดหนองบัวลำพู นะครับเนาะ ทีมงานสาวน้อย
ภาพความหมดหวัง
เพชรบ้านแพงก็ไปต่อ
ของคนรอบข้างหลอนอยู่ในหั
<coughs> นพภูผา
ว ตาคนในครอบครัว
เมื่อคืนได้มีโอกาสเข้าไป
ย้ำพอเอาจังได
ในไลฟ์สดของน้องนะครับเนาะ
บักลา
เมื่อคืนในไลฟ์สดของน้อง
เท วดา
พ่อฮักแม่ฮักประมาณ
ที่มาข่าวมา
ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยพุ่นละ
ให้พอ
คุยกันนพภูผาก็เข้าไปทักทายตามปกตินะครับเนาะ
ลงขึ้นหลังให้ฝันต่อมาไหนกราบพ่อผู้มีเมตตา
ก็บ่ได้ไป ล่วงเกินล่วงเอ่ยอิหยังเพิ่น ทักทายแป๊บนึงก็ ออกมาพักผ่อน
มาหับ เป็นลูกมาเอินไปสู่พา
มีช่วงหนึ่งน้องได้
เฮ็ดหา
ได้จ้องเบิ่งโทรศัพท์
ชี้ทางปิดคราบน้ำตา
น้องได้จ้องเบิ่งโทรศัพท์
เมื่อแนมบ่เห็น
ได้ยินเพิ่นว่า
ทางไป
อันนี้ผู้ใดประมาณนี้
ผู้บ่าว
ได้ยินเพิ่นว่าอันนี้ผู้ใด
ผ่านเก็บเอาคำ
คือเพิ่นเว้าถึงนพภูผา
กระเป๋า
นพภูผาก็ดีใจนะครับเนาะ
มาสู่มาสร้างมายาวพอได้เอาเป็นผู้
ที่น้อง ที่น้องได้ทักทาย ได้ยินแต่เพิ่นบอกว่าภูผาภูผาเพิ่นก็
อยู่ให้เพิ่นหักให้เจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ
บ่ค่อยเก่งหนังสือนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เข้าใจ เพิ่นก็ ให้ความรู้สึกว่า
บ่ว่าสิไป
เอ่อนพภูผาพ่อนพก็มา
ตกใส่ ไปลามาไหว้เด้อบักลาคำแพ
เบิ่งมาอ่าอ่านคงอ่านข่าวเพิ่น
งสิขอเอาแหง
เพิ่นก็รู้สึกดีใจนะครับเนาะ น้องรู้สึกดีใจ
เอาใจ เข้าสู่แทนคุณ
นพภูผาก็
กราบตัก
ยินดีบักอย่างบักอย่างแห้งมา
แฟนเพลงช่วยหนุน
<laughs> ก็ยินดี
พาลุ่น
ยินดีที่น้องได้เอ่ยถึงนะครับเนาะ
ยามท้อแส ง
อย่างน้อยก็เป็นส่วนน้อยๆเป็นส่วนหนึ่ง
บ่ยานใจขาดตราบใดบักลายังบ่เบ
ของน้องที่คอยิ
ดแหง
อ่า
สิสู้ให้สมเขาสมแก
เป็น กระบอกเสียงที่คอยส่งสัญญาณออกไปอีกรอบข้าง
คือคำที่พ่อสั่งไว
ตั้งแต่นพภูผาทำคลิปน้องมารู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลง
้
เปลี่ยนแปลงมากมาย ใน YouTube ของช่องนพภูผานะครับเนาะพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นเข้ามาให้การสนับสนุนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาคุย เข้ามาคุยกันหลายแห้ง หลายแห้งพี่น้องเอ้ย ส่วนมากนี่ก็สิเป็นแบบมาตลอดเวลาครับ <coughs> นพภูผาจะเฮ็ดแค่สองคลิปแต่ละมื้อ เพราะว่าจะได้เฮ็ดส่ำนั้นนะครับนอกจากอยู่กลางคืน
บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพ่อ
บางช่วงก็อาจสิมีไลฟ์สดนำจักหน่อย
ใส่กระเป๋า มาสู่มาสากมายาวพอได้เอาเป็นภูมิ
ก็ ขอบคุณพ่อๆแม่ๆเอฟซี ของบักหลาน้อย ที่เขามาเยี่ยมมายามมาให้กำลังใจ
ไพ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อยู่ให้เพิ่นดักเจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ
คุยกันเว้านัวหัวม่วนกันอยู่ใน คลิป บางคนเพิ่นก็เข้ามาใหม่นะ
บ่ว่าสิไป
พอเปิดเจอเพลงของน้องเพิ่นก็กดเลยเพิ่นว่า
ตกใส่ไปลามาไหว้คือบักลาคำเพ
อืม นพภูผาก็ยังยืนยันว่าจะเฮ็ดคลิปของน้องต่อไปนะครับเนาะ
ง ขอเอาแห้ง
เป็นกระบอกเสียงให้น้องต่อไปตลอดเวลาครับผม
เอาใจ เข้าสู่แทนคุณ
เมื่อคืนเต้ยลา
ตักแฟนเพลงเกื้อหนุน
ขอบคุณน้องมานะ ที่
พารุ่น
ยัง เอ่อ
อย่างพ่อแส
ใส่ใจการดูการ
ง บ่ยานใจขาดตามใจ
เบิ่งว่าผู้ใดเป็นไผมาแต่ไสน้องมานะเว้าถึงนพภูผานพภูผาดีใจหลายิ
บักลายังบ่เบ ดแหงที่สู่ให้สมเขาสมแกง
นะครับเนาะ อย่างน้อยก็เป็นกระบอกเสียงให้น้องอีกกระบอกหนึ่งนะครับเนาะถึงจะเป็นช่องน้อยๆ
คือคำที่พ่อสั่งไว้
นพภูผาก็เต็มใจ นะครับเนาะ ฝากพ่อๆแม่ๆในเด้อครับผม
มานะ บักลาคำแพง
เต้ยลา
พี่น้องเบิ่งแยง
เมื่อคืน ฟ้าไกลดินบ่มีตายพี่น้อง
เป็นลูกเป็นหลาน
ฟ้าไกลดินบ่มีตาย แม้คนเจ้าของเพลงเพิ่นสิ ไปเป็นเทวดาแล้ว แต่ว่าบักหลาน้อยของเฮาเอามาลอง ยังมีมนต์ขลังคือเก่าครับ ไปเบิ่งครับเต้ยลา
เหินดินกับฟ้า พี่ลมเช้านามาคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า เธอมาโอบเขาให้ดินชมเรา ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เยาโยวันทวิน หลอกให้ไอ้ดินคิดว่าจะพินมี ใจ หาตัวไม่น้องดูเขา ไม้เจ้าฟ้ามาพองได้ พอเจ้าเอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกลดินขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ความบักสิ้นตะดินมาตั้งมีกับตัวแล้วแล้วป่ามาสู่ไม่จะมุ่งเดินมาเปิดปัญญาว่าเอามาได้ตั้งตัวไอคือเห็นพระดานั้นเป็นนักป่าพุทธาตามกัน กับวันยิ่งหมอ หนึ่งอย่างเงินทองสองเรามาต่างกันเจอสัตตินายาติกาลาวันน้ำก็น้ำมันไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควงคู่เจยที่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่อาจเหนียวรั้งได้เลย พอ วันนี้เฉยเฉยก็เลยก็กินน้ำตา ดินกับป่าเพื่อเราก็กาเมื่อเลยคนอยากลงเรื่องสบู่พ่อโหสติเจ้าจะพี่วัตีคนบ่หน่อยดินแค่น้อยที่เป็นคนกาไปทลาเวหาสุดสุขจะถึงสุดบืนพันเกียงเกียงที ไปดีเถิดฟ้า ที่เปิดกันจะได้น้องมาเกียงใจ ขอบคุณ ที่กาละกัน เจ้าน้องจึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าละไก ดินไม้ราฟ้าเลย ถ้าเอ่ยคนเคยเห็นไก่ถ้าเอ่ยคนเคยเห็นไก่เจ้านี่เคยได้ก็ว่ามันเป็นมันดินละฟ้าคนขาอยู่ตั้งกันเมื่อถึงมาแล้วเจ้าเดินใจพี่เขาจะดีละพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมากาบนเออ แล้วเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ
Thank you Thank you ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณบัตรต้นไฟหัวใจทุกดวงขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานทุกท่านกันแล้วกันครับ เมื่อนี้เวลาหมดหมดเวลาของลูกหลานที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันแล้วกันครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้านถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิมาสู้โบสทุกคนนะพี่น้องเด้อ มาแดงลูกหลานที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ โนนสัง อำเภอโนนสัง หนองบัวลำพูอย่าลืมน้องแม่เรียกแค่แรงใจกันแล้วกันนะพี่
ครับผมม่วน ม่วนหลาย แรกนี่ก็ไปพ้อกันอยู่ตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่นั่นครับผม <coughs> ราคาบัตรเท่าใดนกภูผาบ่รู้นะครับน่าจะประมาณร้อยร้อยกว่าบาทนี่แหละ ร้อยซาวร้อยสองซาวอีหยังประมาณเนี้ยนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆซอยคอมเมนต์กด Subscribe กดไลค์ ให้นกภูผาเพื่อเป็นกำลังใจสู้ฝันไปนำกันนะครับเนาะอีก จากนี้ไประยะนานแสนนานน้องก็สิเจริญเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> เรื่องดราม่าของวงอื่นเฮาสิบ่เว้า นพภูผารู้ทุกอย่างนะครับเนาะเฮาสิบ่เว้าถึงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอ่าผู้หลักผู้ใหญ่คณะกรรมการพวกอ่า บอสเพิ่นเพิ่นจัดการบ่ขึ้นเพิ่นก็โพสต์อยู่ อืมแต่นกก็สิบ่เว้าถึงนะครับเนาะเฮาเป็นแค่ตัวน้อยๆบ่อยากเข้าสิบ่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวจุดนั้น ถามว่าฮู้บ่ฮู้ถามว่าเห็นบ่เห็น เห็นทุกอย่างเพราะว่ามีเฟซของบอสโจอยู่แล้วนะครับเนาะบ่เป็นหยังให้เพิ่นเป็นคนจัดการนะครับเนาะดีใจนำ เอฟ ซี น้องๆดีใจนำบ้านฮักหลังนี้ที่บ่มีดราม่าอีหยังเลยมีแต่ความสุขมีแต่คุยกันสนุกสนานขิงกันไปขิงกันมาจังซี่นะ <laughs> ม่วนหลายถ้านพภูผาเขาขึ้นนพภูผาก็สิเขามาเบิ่งเพิ่นแซวกันนะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์หลายๆเด้อพี่น้องครับผมสวัสดีครับ